ช่องเจ็ดสีร่วมกับ เสนอรายการ ฉลาด..ประหยัด เพื่อนฝูงบอกว่าเอารถไปติดแก๊สมาแล้วใช้ถังโดนัท ถังโดนัทหน้าตาเป็นอย่างไร ติดตามชมครับ
ถังโดนัทนะครับเป็นถังแก๊สที่มีรูปทรงยางรถยนต์ครับรูปร่างคล้ายกับโดนัทเราจะนำมาใส่ไว้บริเวณยางอะไหล่นะครับทำให้เราไม่เสียพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้านกระโปรงท้ายนะครับดูเผินๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นถังแก๊สเลยทีเดียวนะครับทำให้ตอนนี้ถังโดนัทได้รับความนิยมอย่างยิ่งในขณะนี้ครับ ถังโดนัทมีความจุตั้งแต่ 34 ลิตร 40 ลิตร 50 ลิตร ไปจนกระทั่งถึง 90 ลิตรด้วยกันนะครับ ปัจจุบันถังโดนัทนี้มีทั้งที่ผลิตในประเทศและนำเข้าจากยุโรปนะครับซึ่งผ่านมาตรฐานของกรมขนส่งทางบกและจดทะเบียนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับ
สนับสนุนโดย Energy Reform